โป๊ะแตกกทมเตรียมลงโทษหนักเจ้าหน้าที่ปลอมภาพแก้ปัญหาฟุตบาทกลายเป็นเรื่องร้อนที่ทำให้ประชาชนไม่พอใจอย่างมากเมื่อเพจ เฟซบุ๊ก ฟุตบาทไทยสไตล์ได้เปิดเผยภาพเปรียบเทียบที่แสดงเห็นว่าเจ้าหน้าที่กทมตัดต่อรูปภาพเพื่อลบจักรยานยนต์ที่จอดบนทางเท้าออกไปและส่งภาพดังกล่าวกลับไปให้ประชาชนที่แจ้งเรื่องผ่านแอปพลิเคชันพร้อมกับแจ้งว่าได้แก้ไขปัญหาเรียบร้อยแล้วหลังจากข่าวนี้แพร่กระจายก็มีประชาชนจำนวนมากเข้ามาแชร์ประสบการณ์คล้ายกันเช่นบางรายแจ้งเรื่องไฟส่องสว่างเสียในจุดหนึ่งแต่กลับได้รับรูปจากเจ้าหน้าที่เป็นอีกจุดหนึ่งและแจ้งว่าดำเนินแก้ไขเรียบร้อยพร้อมปิดงานทำให้เกิดความไม่พอใจอย่างรุนแรงเมื่อทราบเรื่องจริงภายหลังสำนักงานเขตบางพลัดได้ออกมาชี้แจงว่าไม่ได้นิ่งนอนใจในการแก้ปัญหาให้กับประชาชนเรื่องดังกล่าวมีการแจ้งเข้ามาเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และมีการปิดเรื่องดังกล่าวโดยใช้ภาพที่ไม่ถูกต้องหลังจากที่ทราบถึงปัญหาวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีการปิดเรื่องร้องเรียนอีกครั้งโดยลงพื้นที่ตรวจสอบรถมอเตอร์ไซค์จอดบนทางเท้าและทำหนังสือถึงผู้กระทำความผิดที่จอดบนทางเท้าดังกล่าวแล้วหากประชาชนท่านใดพบการปิดเรื่องไม่เป็นจริงท่านสามารถกดเปิดเรื่องใหม่ในระบบได้ทันที